สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราก็จะมา ติดฟิล์มหน้าจอนาฬิกา Garmin กันนะครับพอดีเพิ่งสั่งมาจากร้านค้าออนไลน์เนาะก็จะต้องมาติดเองนะครับก็มาดูกันว่า ตัวซองที่ให้มาเนี่ยเขามีอะไรกันบ้างนะครับ สำหรับอุปกรณ์ที่ให้มานะครับก็จะมีหนึ่งคือเป็นกระจกนะครับกระจกฟิล์มกันรอยแล้วก็ผ้าเช็ดทำความสะอาดแล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นสติกเกอร์นะครับเอาไว้แตะ เก็บฝุ่นดักฝุ่นแล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นผ้าที่เอาไว้ใช้สำหรับเช็ดทำความสะอาดแล้วก็จุกอันนี้นะครับเอาไว้แปะ ตัวกระจก ตอนเวลาเราติดเนาะประมาณนั้นเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ อันดับแรกก็ต้องเช็ดก่อน ต่อมาเราก็จะใช้ผ้า ตัวนี้นะครับที่ใช้ทำความสะอาด เช็ด เมื่อเราทำความสะอาดเสร็จแล้วเราก็ เอาตัวกระจกมานะครับ นี่ ฟิล์มกระจกจะมี ฝั่งที่เคลือบไอตัว ฟิล์มใสไว้นะครับก็อันนี้จะเป็นตัวฝั่งที่เอาไว้ติดนะฮะอีกฝั่งหนึ่งก็คือฝั่งนี้ที่จะอยู่ด้านบนเนาะ แล้วก็เอาตัวนี้มาแปะไว้ โอเคไม่ต้องแน่นมากนะครับ เพื่อให้เวลาเราแปะลงปุ๊บ ก็จะได้อยู่ตามตำแหน่งที่เราต้องการนะครับ เล็งก่อนนะเล็งก่อนว่ามันตรงไม่ตรงนะครับ เมื่อเราเล็งได้ที่แล้วก็ทำความสะอาดอีกทีนึงเนาะแล้วก็ค่อยเอาตัวสติกเกอร์นะครับ มาติดฝุ่นนะครับก็จะเป็นคล้ายๆใกล้ๆขั้นตอนการ ติดแล้วนะครับ ต่อไปก็จะเป็นการลอก นี่ครับ เราก็จะมาเริ่มการ ติดกันเลยนะครับขออนุญาตแป๊บ เมื่อเราวางได้ตำแหน่งแล้วก็เราก็แกะไอ้ตัวนี้ออกนะครับ แกะออกเสร็จปุ๊บ เราก็จะเริ่ม ไล่อากาศนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ จะประมาณนี้ครับไม่มีอะไรยาก จะกึ่งกลางไม่กึ่งกลางอยู่ที่มือของแต่ละคนนะครับขอให้ทุกคนโชคดีกับการติดฟิล์ม <laughs> ไปแล้วครับสวัสดีครับ